สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มา เช็คดอก นี่กำลัง ออก เมื่อมองไม่เห็นก็ต้องมากลางคืน กลางคืนทำงานก็ต้องมีตัวช่วย ไฟส่องเลยครับ นี่มาแล้วนี่ เห็นไหมนี่ นี่ ตุบตุบตับตับ เห็นไหมน่ะ มาส่องดูข้างบนนี่เห็นชัดเจน นะฮะ นี่ กำลังเป็นไข่ปลา นะครับขาวๆเป็นจุดเป็นจุดนี่ทั้งนั้นเลย ถ้ากิ่งต่ำๆนี้มันยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่ หาเช็คดอก กลางวันมองไม่เห็นนักเพราะว่าฟ้ามันสะท้อนครับเห็นไหมนะ ท้องกิ่ง จะเห็นชัดเจน นี่ ในไฟชุดนี้ผ่านเลยครับนี่เห็นไหมนี่ สว่างมาก นะ ถ้าเฉพาะไฟฉายมองไม่ค่อยเห็น ต้องใช้ไฟสปอตไลท์ โอ้โห แจ่ม เริ่มมาแล้วครับ ถ้ากิ่งล่างนี้ก็ นี่เห็นไหม กล้องไม่ค่อยโฟกัสกลางคืน ชัดไหมฮะ นี่แหละตุ่มตามาแล้ว สวนทุเรียนน้อยค่อยๆมาแล้ว ของเพื่อนๆออกกันหรือยังครับ ของผมนี่ต้นที่8ออกทีหลังเพื่อนครับ นี่ หามาเช็คกลางคืนเลย นู่นส่วนต้นใหญ่ฮะเห็นไหมฮะนะ ต้นใหญ่นึกก็ออกกันหมดแล้วครับนึกก็ออกแล้ว ต้นนี้ก็มาแล้ว มาเดินเช็คกลางคืนกลางวันไม่เห็น นะฮะ โฟกัสมาหานี่ ทั้งดอกทั้งแหนงปนกัน หรือว่าเป็นแหนงทั้งหมดมาลุ้นกัน งานนี้ ก็เริ่มออกมาให้เห็นบ้าง แค่นี้ก็ชื่นใจ หายเหนื่อย หายเหนื่อยครับ ข้างบนก็เริ่มออกมาเยอะแล้วครับ แต่ยังมองไม่ค่อยชัดหรอกนะ ดูท้องกิ่งเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ เช็คดอกกลางคืน นนต้นนึงก็ตุบตับออกมาแล้ว โอเคครับ มองไม่ชัด <laughs> สวนแปลงใน ต้องใช้ไฟตัวช่วย สว่างโร่เลย <coughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้กัน ให้เรื่อยๆ ให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่ใบอ่อนยังมีเยอะ แต่ตาดอกมาแล้วครับ เนี่ยเขาเรียกว่าดอกผ่ายอด หรือยอดผ่าดอกไม่รู้ละ เซียนเขาบอกว่าร่วง อีกอย่างหนึ่งเซียนบอกใบใหญ่อย่างเงี้ยไม่มีลูกหรอก มาลุ้นกันนี่ ใบ มีหรือเปล่าใบใหญ่ขนาดเนี้ย แต่เมื่อกี้ส่องให้เห็นแล้วดูให้ดูแล้ว นี่ครับ มีดอกเต็มต้นเลย สวัสดีครับ